การต่างๆที่ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ออกไปโดยเฉพาะการเข้มงวดในเรื่องของผู้คนที่จะ
ก็มาดูแล้วก็กำหนดทิศทางชัดเจนนะครับว่าจากการประชุมคราวที่แล้วก็คงทราบดีนะครับว่าเรา ผมฝาก
ชาวต่างชาตินะครับเป็นหลัก สำหรับคนไทยนะครับก็มีความเกี่ยวโยงกับคนนอกเข้ามานำเชื้อเข้ามาสู่จังหวัดนะครับส่วนนี้ก็เป็นมาตรการเข้มข้นตั้งแต่วันที่
เพราะไม่มีใบได้เลยผู้ใดดอกไม้บ้านผู้ใด ยิงแน่นยิงเลย
เอาหมอดับกับเอาใบนัดเอาใบนัดของแพทย์มาแล้วก็เราสามารถออกได้แต่ว่าถ้าว่าเข้าในวันที่เราลงแพทย์ คนรับเต็มหมดแล้ว คือทุกคนก็มีหมดไงใช่ไหมถ้าเกิดว่า